สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมเป็นไม้ที่ทนทุกสภาพอากาศนะผมราคากระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมโปรโมชั่นจัดเป็นคู่นะผมกระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดเป็นคู่คู่ละสามร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีนะผมปาล์มขอบอกเลยว่าสวยงามมากแล้วก็มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าแส้ม้านะผมแส้ม้าต้นนี้คือต้นใหญ่มากแล้วก็พุ่มใหญ่มากนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมราคากระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะผมส่งฟรีจัดเป็นคู่คู่ละสามร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีนะผมต้นนี้แส้ม้าต้นที่หนึ่งนะผมนี่ครับสวยและใหญ่อลังการมากอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะผมแส้ม้ากระถางที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมแส้ม้ากระถางที่สองนะผมสีสวยงามมากนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยช่อเยอะกิ่งเยอะต้นใหญ่นะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะผมต้นนี้แส้ม้าต้นที่สองนะผมสวยใหญ่อลังการเลยแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าสัวนะผมเจ้าสัวกัดสีสวยงามมากใบยาวนะผมความยาวของใบประมาณสามสิบห้าเซนติเมตรได้เลยนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผมกระถางใหญ่ต้นใหญ่พุ่มใหญ่เลยนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะผมเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดเป็นคู่คู่ละสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ ต่อไปครับผมเจ้าสัวกระถางที่สองนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมสีสวยมากใบยาวมากนะผมใบยาวปกคลุมกระถางเลยแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้เจ้าสัว ต้นที่สองนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะผมคู่ละสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขุนช้างกินเลี้ยงนะผมสามช่อใหญ่สามช่อสูงนะผมยอดเดินดีกัดสีสวยนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมต้นนี้ขุนช้างกินเลี้ยงนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะผมขุนช้างกินเลี้ยงนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีเพชรนะผมความพิเศษของต้นนี้คือมีสองช่อสองกิ่งนะผมกัดสีกัดลายได้โดดเด่นมากนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้ตรีเพชรนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยตรีเพชรได้มาเพียงหนึ่งกระถางนะผมรีบได้รีบเลยนะผมไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ จะเป็นแส้ม้าเหมือนกันแต่ว่าจะพุ่มเตี้ยกว่านะครับผมต้นนี้แส้ม้าจะเป็นลักษณะใบใหญ่กัดสีเข้มแต่เป็นลักษณะพุ่มเตี้ยอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันต้นนี้ให้ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีนะผมแส้ม้าใบใหญ่กระถางที่หนึ่งนะผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีนะผมนี่ครับอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยขอบอกว่า กัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามมากนะผมเป็นพุ่มเลยนะครับนี่ครับหรือว่าแนะนำเอาไปตั้งคู่กันแบบนี้ก็ได้นะผมนี่ครับ แส้ม้าใบใหญ่กระถางที่หนึ่งนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเฉพาะแส้ม้าใบใหญ่นะผมราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะผม ต้นนี้แส้ม้าใบใหญ่กระถางที่สองนะผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมนี่ครับกระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยขอบอกว่าพุ่มใหญ่กัดสีเข้มมากนะผมเฉพาะแส้ม้าใบใหญ่นะครับผมราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ
มีต้นนี้พิเศษมา
นี่ครับผมมีนำเสนอหนึ่งต้นนะผมต้นนี้ชื่อว่าต้นคริสต์มาสนะผมนี่ครับกัดสีแดงสวยงามมากเหมาะสำหรับเป็นของขวัญในวันปีใหม่หรือในวันคริสต์มาสนะผมหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะผมสำหรับต้นคริสต์มาสแบบนี้นะผมความสูงประมาณเกือบหนึ่งเมตรได้เลยขอบอกว่าสวยงามมากกัดสีแดงสวยมากสวยงามมากนะผมเหมาะสำหรับเป็นของขวัญเลยนะผมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะผมจับเป็นคู่คู่ละสี่ร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะผมขอบอกว่าสวยงามมากแล้วก็ขอย้ำเลยว่าหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งนะผมสำหรับต้นนี้นะผมชื่อว่าต้นคริสต์มาสนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต่อไปครับผมเป็นโกสนเหมือนเดิมนะผมโกสนต้นนี้มีชื่อว่า ไหมสเปนนะผมนี่ครับไหมสเปนต้นนี้ราคาพิเศษนะผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมนี่ครับไหมสเปนต้นที่หนึ่งนะผมในไซส์กระถางแปดนิ้วราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมนี่ครับแนะนำให้เอาไปตั้งคู่กันเลยนะผมนี่ครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วเช่นเดียวกันต้นนี้ไหมสเปนกระถางที่สองนะผมราคาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับไหมสเปนต้นนี้นะผมในไซส์กระถางแปดนิ้วหรือจะรับไปตั้งคู่ปาล์มให้คู่ละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะครับ ต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะผมต้นนี้ต้นที่สองนะครับ ต่อไปนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจิตรดานะผมจิตรดาอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะผมในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยไซส์ใหญ่ต้นใหญ่กัดสีสวยนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทคู่ละสามร้อยหกสิบ บาทนะผมเนี่ยครับจิตรดาไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้จิตรดาต้นที่สองนะผมต้นนี้ความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยมีหลายกิ่งมีหลายช่อความพิเศษก็คือกัดสีสวยงามมากนะผมนี่ครับ จิตรดากระถางที่สองนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทคู่ละสามร้อยหกสิบ บาทนะผมจิตรดาต้นที่สองนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกลียวแดงนะผมเกลียวแดงต้นนี้มีสามช่อสามกิ่งเลยความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะผมนี่ครับใบบิดเกลียวสวยงามมากแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้เกลียวแดงนะผมเป็นไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทนแดดทนทุกสภาพอากาศนะผมนี่ครับ สวยงามมากนะผมเกลียวแดงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับผมอ๋อมีอีกหนึ่งต้นที่ราคาพิเศษนะผมต้นนี้มีชื่อว่า เจ้าเชียงรายนะผมเจ้าเชียงรายต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง แปดนิ้วมีทั้งหมดสองช่อเลยนะผมปาล์มให้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมสำหรับเจ้าเชียงรายสามารถจับคู่กับ ไหมสเปนได้เพราะว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้ เจ้าเชียงรายนะผมมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสาวเชียงใหม่นะผมขอบอกว่าสวยงามมากสองช่อกัดสีสวยกัดลายเด่นนะผมนี่ครับสาวเชียงใหม่นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมนี่ครับสาวเชียงใหม่นะผมขอบอกว่าสวยและอลังการมากนะผมไซส์ใหญ่เลยนะครับราคาก็เบามากนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้สาวเชียงใหม่กระถางที่สองนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมคู่ละสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะครับผมนี่ครับ ไซส์ใหญ่กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยนะผมยิ่งอยู่กลางแดด ยิ่งอยู่กลางแดดอยู่กลางแจ้งนะผมสีจะสวยงามมากต้นไม้จะโดดเด่นมากเพราะว่าเป็นไม้ที่สามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ชอบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้สาวเชียงใหม่กระถางที่สองนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองใบส้มนะผมต้นนี้คือ เขาชอบแดดมากนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมชอบแดดแบบจัดๆแดดแบบร้อนๆเลยนะผมแล้วต้นไม้จะกัดสีได้สวยงามมากนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะผมเหลืองใบส้ม ต้นที่หนึ่งนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมนี่ครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้ เหลืองใบส้มกระถางที่สองนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันกัดสีสวยงามมากพุ่มใหญ่มากต้นใหญ่มากนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท คู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผมเหลืองใบส้มกระถางที่สองนะครับ ต่อไปครับผมเหลืองใบส้มกระถางที่สามนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันพุ่มใหญ่ต้นใหญ่กัดสีเด่นกัดลายเด่นชัดเจนนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมเหลืองใบส้มกระถางที่สามนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายองแบนะผมยองแบความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยสองกิ่งสองช่ออยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมต้นนี้ยองแบต้นที่หนึ่งนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
คู่ละ
คู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะผมแนะนำให้เอาไปตั้งคู่กันเลยนะผม ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสามารถจับคู่ได้ ทุกกระถางเลยที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ต่อไปครับผมยองแบกระถางที่สองต้นนี้กัดลายเด่นกัดลายสวยความสูงก็ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนอย่างแน่นอนนะผมสามช่อสามกิ่งอยู่ในอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมนี่ครับสวยมากกัดลายเด่นชัดเจนนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เหลืองไต้หวันนะผมเหลืองไต้หวันต้นนี้มีทั้งหมดสี่ช่อเลยนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้เหลืองไต้หวันนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ขุนช้างเข้าโบสถ์นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับสวยงามมากอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมพุ่มใหญ่เลยนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมมีชื่อว่าขุนช้างเข้าโบสถ์นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมกระถางที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมขุนช้างเข้าโบสถ์กระถางที่สองนะผมต้นนี้ก็สวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมขุนช้างเข้าโบสถ์กระถางที่สองนะผมอยู่ในไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วเช่นเดียวกันนะผมความพิเศษของเขาก็คือกัดสีเหลืองทองสวยงามมากยิ่งอยู่กลางแจ้งกลางแดดสียิ่งสวยนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีน้ำตกนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะผมต้นใหญ่ต้นสูงนะผมความสูงไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนอย่างแน่นอนนะผมตรีน้ำตกกระถางที่หนึ่งนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ
โชว์คู่ดิ โชว์คู่
นี่ครับหรือจะรับไปตั้งคู่กันก็ได้นะผมสวยงามและอลังการมากนะผมต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมตรีน้ำตกกระถางที่สองนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันขอบอกว่าใหญ่มากคุ้มมากนะผมสามช่อใหญ่สามช่อสูงต้นนี้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบเซนอย่างแน่นอนความสูงนี่เกือบหนึ่งเมตรเลยนะผมต้นนี้ ตรีน้ำตกกระถางที่สองนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ตรีน้ำตกต้นที่สามนะผมใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะผมราคาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมตรีน้ำตกกระถางที่สามนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต่อไปครับผมตรีน้ำตกกระถางที่สี่นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคู่ละสามร้อยหกสิบบาทนะครับ อ๋อ มีราคาพิเศษอีกหนึ่งต้นนะผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคเก้าชั้นนะผมนี่ครับค่อนข้างหายากต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง แปดนิ้วนะผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมสามารถจับคู่กับ ตัวอื่นที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะผมต้นนี้โชคเก้าชั้นนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีพิเศษนะผมพิเศษต้นนี้เลยนะผมมีชื่อว่าเหลืองใบส้มนะผมไซส์กระถางยี่สิบนิ้วเลยนะผมขอบอกว่าใหญ่และอลังการมากนะผมนี่ครับเป็นไซส์กระถางที่พร้อมตั้งโชว์เลยนะครับผมนี่ครับ เหลืองใบส้มกระถางยี่สิบนิ้วนะผมต้นนี้ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะผมเหลืองใบส้มนะผมไซส์กระถางยี่สิบนิ้วราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะผมขอบอกว่าสวยใหญ่อลังการมากนะครับ
หนักมากด้วย
ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจิตรดานะผมปิดท้ายด้วยกระถางนี้เลยนะผมจิตรดาไซส์กระถางยี่สิบนิ้วนะผมขอบอกว่าใหญ่มากนะผมเหมาะสำหรับตั้งโชว์เลยนะผมนี่ครับอยู่กลางแจ้งกลางแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะผมจิตรดาไซส์กระถางยี่สิบนิ้วนะผมหกร้อย ห้าสิบ บาทนะครับ ขอบอกว่าใหญ่มากอลังการมากนะผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบส่งฟรีจัดเป็นคู่คู่ละสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ